สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนนะคะ วันนี้ขอสวัสดีทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้เป็นวันที่ออกพรรษานะคะทุกคนฝนฟ้าอากาศก็ตกดีจังเลยปีนี้นะคะ ทุกคน เมื่อวานนี้ยังตกอยู่นะคะ ก่อนออกพรรษาตกแรงมากเลยที่สวนนี้ ก็ทุเรียนเราก็ ใบอั้นใบตันเต็มทีแล้วค่ะ แปลงนี้แปลงเล็กๆของเราเนี่ย ทำสารไว้พี่น้อง ตอนนี้ก็ เพื่อนๆที่ทำรุ่นเดียวกันน่ะ หลุดหมดแล้ว คือว่าใบหลุดหมดแล้วค่ะ ออกใบมาแล้ว แต่สวนของแม่น้องไอติมนี้ ยังนะคะ ทุกคน ใบยังไม่หลุดค่ะ เนี่ย แต่ตอนนี้รอฝนฟ้าอากาศหรือว่าฝนแรงนะคะ ทุกคนเราก็จะสร้างความเครียดให้ทุเรียนเรา แต่ไม่รู้ว่าจะรอดไหมคะ ถ้าไม่รอดก็เขาหลุดออกมาแล้วก็ต้องทำใจแหละค่ะ นะคะ ต้องทำใจแล้วเพราะว่า เราบังคับไม่ได้แล้วตอนนี้มันถึงเวลาเขาแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ สวนข้างๆที่เขาทำพร้อมกันนะพ่นสารมันเดียวกันนะหลุดใบออกมาหมดแล้วค่ะ แต่แปลงของเรานี้ก็ยังคุมได้อยู่ค่ะ ทุกคนยังไม่หลุดออกมา วันนี้ เดี๋ยวจะไปถามพ่อใหญ่หนวดค่ะ พ่อใหญ่หนวดเขา บำรุงยังไงหรือเขาจะจัดการยังไง เดี๋ยวแม่น้องไอติมไปสอบถามดูว่าทำยังไงคะมันถึงจะจะได้ไหมรุ่นทำสารของเราหรือจะได้รุ่นต่อไปนะคะ เราไปถามพ่อใหญ่หนวดกันดีกว่าว่าวันนี้เขาพ่นยาอะไรมั่ง เราค่อยไปสอบถาม ไปติดตามกันเลยค่ะ นี่ค่ะ พ่อใหญ่หนวดเขากำลัง พ่นยาอยู่ค่ะไม่รู้ว่าป้องกันแมลงหรืออะไรเนาะแม่น้องเสียงก็ยังไม่รู้เนี่ยค่ะ ใบข้างในนี่ก็พร้อมแล้วค่ะ เนี่ย คือกิ่งแขนงก็ยังเต็มเรายังไม่แต่งนะคะถ้าวันที่ไม่เห็นดอกเขาเราก็ไม่แต่งค่ะ แล้วฝน เนี่ยเคลียร์ข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เคลียร์โคนค่าแดด ลมหนาวเข้าเมื่อไหร่ก็ไม่กี่วันก็จะทำให้ โคนเขาแห้งแล้วก็จะสร้างความเครียดได้ แต่ถ้าฝนตกลงมาอีกก็ ตัวใครตัวมันแล้วค่ะ ตอนนี้เทวดาก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วค่ะ ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาถามพ่อใหญ่หนวดกำลังพ่นยาขอรบกวนเวลาเขาแป๊บหนึ่งค่ะ พ่อใหญ่หนวดคะ
โอ้
ขอรบกวนเวลาแป๊บหนึ่งได้เนาะ
ขอขอขอม้วนสายก่อนแป๊บนึงครับ
ค่ะเดี๋ยวจะสอบถามพ่อใหญ่หนวดว่าวันนี้ป้องกันอะไรคะ นะคะกำลังเก็บสายยางสีดพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไป อือหือ ใบ ใบนี้แบบ ตันเต็มทีแล้วเนาะพ่อใหญ่หนวด
อั้นเขาเอิญอั้นไม่ใช่อั้น
ใบอั้นใบตันคือว่าเขาพร้อมที่จะ แตกทั้งสองอย่าง
เออ
แตกอ่อนแล้วก็แตกอันดอกด้วย
เออ
สวัสดีค่ะพ่อใหญ่หนวด
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่แม่หยังครับ
วันนี้จะมาถามว่าพ่อใหญ่หนวดทำอะไรคะ จัดการยังไงเนี่ย
อ่าวันนี้มาสะสมอาหารครั้งที่มันไปครั้งที่ห้าแล้วมั้ง
อ๋อสะสมอาหาร
โอ้ สะสมอาหารมาเรื่อยๆเพราะว่าฝนมันตกมาเรื่อยๆอยู่
อ่า
อ่าเราก็รอให้แต่เทาะจังหวะช่วงที่ฝนหยุดตกประมาณสักห้าถึงเจ็ดวัน
วันนี้ก็เป็นวันออกพรรษา
ออกพรรษาครับ
ค่ะ
ก็นี่นี่ใบเขาอยู่ลักษณะเช่นนี้เขาสีสันกระโดดขึ้นมาข้างบนแล้วนี่มันโอกาสพร้อมที่มันจะออกดอกได้แล้วเลยนี่แต่ทีนี้
ค่ะขอให้
มันออกไม่ได้ตรงที่ว่าฝนตกลงมาใส่ดิน
อ่าฝนตก ข้างดินยัง
ก็เติมไนโตรเจนให้เขาอยู่
อ่า
ไนโตรเจนในดินมันยังมีอยู่เราต้องคาดโคนออกอ่านี่คาดโคนออกให้เกลี้ยงเพื่อให้ไล่ไนโตรเจนในดินออกไงอ่าทีนี้
อ๋อ ตอนนี้ก็พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วแต่รอแต่จังหวะ
เตรียมพร้อม รอแต่จังหวะ อากาศลมหนาว
เอออากาศให้ให้ฝนหยุดตกประมาณสักห้าวันถึงเจ็ดวันก็พอก็ใช้ได้แล้วครับ
แล้วก็ส่งเสริมออกงานออกดอกได้
เออ เออถ้าเขาออกดอกได้เราก็ส่งเสริมการออกดอก
อ๋อวันนี้พ่อใหญ่หนวดมาป้องกันเชื้อรา
อ่าวันนี้เติมชุดสะสมอาหาร
อ๋อ สะสมอาหาร
แล้วก็เติมป้องกันเชื้อรา
ค่ะ
ป้องกันหนอนมันก็ครบชุดมันนั่นแหละ
อ๋อ ก็พ่อใหญ่หนวดเพื่อนๆที่ทำรุ่นเดียวกันทำสารรุ่นเดียวกันนี้ตอนนี้เขาแตกใบอ่อนแล้วอะพ่อใหญ่หนวด
บางพื้นที่แตกใบอ่อนแล้วนะ
แตกใบอ่อนแล้วทำวันเดียวกันด้วย
เออ วันเดียวกันบางพื้นที่ก็แตก
ก่อนเราอีกสองสามวัน
ก็ก็แตกใบอ่อนมัน
เอาไม่อยู่
มันมันขึ้นอยู่กับพื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
อ๋อ เป็นพื้นที่
เออสวนเราตั้งอยู่ตรงนี้แต่สวนของท่านอื่นตั้งอีกที่หนึ่งสภาพอากาศที่แตกต่างกัน
อ๋อ มันเป็นที่พระอากาศอ๋อ
ไม่ไม่ใช่ว่าอ่าสภาพอากาศเห็นไหมมันงอขึ้นมาเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยแต่มันอวบเลยเห็นไหม
ค่ะ ใบมัน อ่า
แล้วทีนี้มันก็งอขึ้นมางอขึ้นมาสีสันกระดกกระดกขึ้นไปนะกระดกขึ้นไปนะมันก็พร้อมแล้วแหละแต่นี้สภาพอากาศว่า
อ๋อ อ๋อ
ภาวนาอย่าให้ฝนตกประมาณสักห้าถึงเจ็ดวัน
ค่ะ
ก็มันก็ก็ก็ถึงวันนั้นก็รอลุ้นกันว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่แค่นั้นเอง
ก็ เราลุ้นกัน ค่ะ เนาะ ตอนนี้เราก็เราก็คือว่าเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง ภาวนาอย่างเดียว
ก็เพราะไม่ได้นั่นแหละขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนั่นแหละ
อ๋อพระอากาศแต่เราต้องทำใจใช่ไหม
เออ ทำใจดิ
อ๋อ เราต้องทำใจเนี่ย เราเป็นเจ้าของสวนทำทำใจนะคะ
เออ เออ
เนี่ยเหมือนกิ่งแขนงนี้ก็ยังไม่ได้ออกใช่ไหมคะ ต้องรอ
จริงกันนี้เราก็จะให้เขาเห็นฟอร์มตาดอกแถวนี้ก่อนให้เห็นดอกขึ้นมาเราค่อยเอาออกแต่บางท่านก็เอาออกได้เลย
อ๋อ อ๋อแล้ว
ไอ้ตัวนั้นมันขึ้นกับเทคนิค
อ๋อแล้วแต่
มันเทคนิคใครเทคนิคมันอ่าแต่ละสวนมันมันทำไม่เหมือนกัน
ค่ะ ก็เหมือนเหมือนอย่างเงี้ยเนาะเขาก็อยากจะออกมาเป็นเนี่ย
เอานี่เขาอยากจะออกมันกลายเป็นกิ่งแขนงทันทีเลยเพราะว่าช่วงฝนตกลงมากระหน่ำลงมาสุดๆนะ
อ่าเป็นกิ่งแขนง เพราะว่า อ่า ฝนตกอยู่ตลอด
เออแล้วก็
ค่ะ
ยังไม่เอาออก
อ๋อ มาปีนี้ก็ขอให้พ่อใหญ่หนวดประสบความสำเร็จนะนะคะ
ขอขอได้
อ๋อ ขอได้ แต่ว่าจะ
เออแต่แต่แต่มันจะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศหรือเปล่าอ่ะ
อ๋ออ๋อค่ะ ขอขอผล
ไอ้ขอมันก็ขอได้ทุกคนนั่นแหละ
อ๋อค่ะ
เออทุกคนก็ขออย่างเดียววันนี้ก็ขอทั้งทั้งไอ้ไอ้ไปวัดทั้งร้อยก็ขอทั้งร้อยนั่นแหละแต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศที่เป็นใจหรือไม่แค่นั้นเอง
ค่ะ อ๋อ อ๋อ วันนี้แม่น้องติมก็พามาดูนะคะวันนี้เห็นไหมสะสมอาหารครั้งที่ห้าแล้วค่ะ
ครั้ง ครั้งหน้าจะครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วแหละสะสมอาหารเออ
ครั้งสุดท้ายอ๋อ ครั้งสุดท้าย
ถ้าฝนหยุดตกประมาณสักสามสี่ห้าวันนี้แหละเอาเอาเอาสามสี่ห้าวันก็พอแล้ว
อ่าสามสี่ห้าวันนะคะ
เออสามสี่ห้าวันแล้ว
หยุดจากเริ่มจากวันนี้ไปอ้าวอ๋อค่ะ
เออเริ่มจากวันนี้ไปเอาสามสี่ห้าวันก็พอแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องเอาเยอะ
อ๋อ เอาก็ประมาณนี้นะคะแม่น้องไอติมจะมาสอบถามเนาะวันนี้ก็ได้รู้แล้วค่ะทุกคนเนาะ
ครับ ครับครับ ครับครับครับ
ส่วนของพ่อใหญ่หนวดนี้ก็ใบก็แก่เต็มที่แล้วค่ะ
นี่นี่ดูก็ดูดิ ดูดู
ไหนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมอวบอวบเลย
ค่ะอ๋อก็คือว่า
กิ่งมันอวบแล้วทีนี้ใบใบมันจะชี้ชันกระโดดขึ้นไปข้างบนแล้วนี่มันไม่ห้อยเหมือนแต่ก่อนจักเนี้ยไอ้นี่มันสีสันมันอวบมันก็พร้อมที่จะ
อืม พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วแต่รอสภาพอากาศแค่นั้นเอง
ขออภาพอากาศค่ะ เอ้าก็ขอสักสี่ห้าวันก็ได้ค่ะค่อยค่อยว่ากันนะคะขอตอนนี้สวนแม่น้องไอติมก็
อะไรก็ขอขอขอแต่ไม่ทำเองบ้างเลยหรือไง
ยัง ขอ ก็ทำไงคะทำด้วยขอด้วยแล้วก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอเหนี่ยวติดใจ
เออ โอ
ขอให้มีกำลังใจต่อเติมไปใช่ไหมคะ
้ คุณขอ คุณขอทั้งปีแต่คุณไม่ทำมันก็ไม่ได้หรอก
เออก็ทำด้วยไม่ได้ว่าขอ
มันต้องทำด้วยเหมือนวันนี้นี่เราจะมาทำยังไงป้องกันแมลงคุณก็ต้องมาปฏิบัติไม่ใช่ว่าคุณมายกมือพนมขึ้นขอให้แมลงหายไปเลยจากสวน
อ่า โอ้ ก็ปฏิบัติมาพ่นไงคะ เออ โอ้ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ไม่ได้ คุณต้องเอายาป้องกันแมลงเขา
เนี่ย ใบนะเต็มที่เลยนะคะอ่ะก็ขอให้พ่อใหญ่หนวดโชคดีแล้วกันค่ะปีนี้
เอาขออีกแล้ว เดี๋ยวผมโชคดีเองไม่ต้องขอให้ผมหรอก
<laughs> อ่าก่อนนี้นะคะพามาชมหรือว่าพามาดูวิธีนะคะ การจัดการของแต่ละพื้นที่และแต่ละสวนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ผมแม่น้องสวนแม่น้องไอติมกับพ่อใหญ่หนวดก็จัดการกันได้แค่นี้นะคะทุกคนก็ลุ้นต่อไปว่า ปีนี้เราจะประสบความสำเร็จไหมคะเนาะ ถ้าว่าไม่ประสบความสำเร็จเราก็มีโอกาสนะคะทุกคน เนาะเราก็ต้อง แบบ อย่าท้อค่ะท้อได้แต่อย่าถอยนะคะ คนเราอะ วันนี้แม่น้องติมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ลุ้นต่อไปนะคลิปต่อไปว่า เราจะไปถ่ายทำอะไรนะคะช่องแม่น้องไอติมลุยสวนสวัสดีค่ะ